สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube Chem Care เพราะเคมีคือทุกสิ่งครับ สำหรับข้อนี้เป็นข้อที่ สิบแปด แล้วครับ กำหนดตำแหน่งของธาตุเจ็ดชนิดครับในคาบที่ หนึ่งถึงสี่ ของตารางธาตุดังนี้ โอเคเขาก็ให้ตารางธาตุมานะครับจากข้อมูลข้อสรุปในข้อใดถูกต้องอืม ข้อสรุปในข้อใดต่อไปนี้นะครับถูกต้องก็มาดูข้อมูลในตารางก่อนนะว่าเขาให้อะไรมาบ้างก่อนที่เราจะไปดูช้อยกันนะครับ ก็โอเคครับตรงนี้เห็นไหม ไอ เอ แล้วก็ ไอ ไอ เอ แบบเนี้ยก็คือบอกหมู่ถูกไหมครับว่าอยู่หมู่ A ตรงนี้คือหมู่หนึ่งนี่คือหมู่สอง หมู่สามหมู่สี่หมู่ห้า หก เจ็ด แปด นี่คือหมู่ A หมดเลยนะครับมีแปดหมู่แล้วที่เขาให้มาเนี่ยโอเคนะ เอ บี อยู่หมู่หนึ่ง C อยู่หมู่สอง อี ดี อยู่หมู่สาม เอฟ จี อยู่หมู่เจ็ดแล้วก็ไปดูครับว่าข้อไหนเนี่ยถูกต้อง มาดูกันเลยข้อที่หนึ่งครับ ธาตุ A B C และ D เป็นธาตุโลหะโอเคครับเราจะรู้ได้ไงนะครับว่าหมู่ไหนเป็นธาตุโลหะนักเรียนครับโดยปกติแล้วนะครับหมู่หนึ่งหมู่สองอันนี้คือชัดเจนเลยนะครับว่ามันคือ โลหะ ส่วนบริเวณตรงนี้ครับแต่เขาไม่ได้บอกมานะนี่คือความรู้เพิ่มเติมนะครับมันจะเป็นพวกของโลหะ transition ส่วน หมู่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดจะมีทั้งกึ่งโลหะนะแล้วก็สาม สี่เนี่ยจะปะปนกันนะแต่ครูเขียนเป็น กึ่งโลหะให้ก่อนนะ สาม สี่เนี่ยมันจะมีพวกกึ่งโลหะปะปนอยู่ด้วย แล้วก็ สี่ ห้า หก เจ็ดตรงนี้นะครับสี่ ห้า เจ็ด แปดตรงนี้จะเป็น อะโลหะ แล้วก็หมู่แปดครับโดยเฉพาะหมู่แปดตรงนี้นะครับก็คือพวกของ แก๊สเฉื่อยครับหรือว่าแก๊สมีตระกูลนั่นเอง โอเคนะงั้นเดี๋ยวมาดูกันครับข้อที่หนึ่งเมื่อกี้เราน่าจะพอตอบได้แล้วนะธาตุ A B C A B C ตรงนี้เป็นโลหะชัดเจนถูกไหมครับมันอยู่ในหมู่หนึ่งหมู่สอง ส่วน E ครับ E จะอยู่ในหมู่สามซึ่งหมู่สามธาตุตัวแรกคืออะไรมาดูครับหมู่สามธาตุตัวแรกตรงนี้นะครับคือโบรอนซึ่งโบรอนคือกึ่งโลหะครับอย่างที่ครูบอกครับว่าหมู่ สาม เอ หมู่ สี่ เอ ตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะมีส่วนของพวกกึ่งโลหะปะปนอยู่ด้วยนะครับเป็นขั้นบันไดแบบนี้ครับไปเลยจนถึงหมู่เจ็ดเลยนะเห็นไหมเป็นขั้นบันไดที่เป็นสีชมพูอยู่ตรงนี้ดังนั้นนะครับเมื่อกี้เนี่ย E ของเราก็คือเป็นโบรอนซึ่งเป็นกึ่งโลหะดังนั้นข้อหนึ่งก็ผิดทันทีเลยนะครับเพราะ E คือ กึ่งโลหะ ต่อไปอันที่สองครับธาตุ F และ G มีสมบัติทางเคมีแตกต่างกัน ก็ไปดูครับ F อยู่ตรงนี้ G อยู่ตรงนี้ โอ้โห นักเรียนชัดเจนอยู่นะ มันอยู่หมู่เจ็ดเหมือนกันครับ ถ้าอยู่หมู่เดียวกัน คุณสมบัติทางเคมีก็จะเหมือนกันนะครับ หมู่เดียวกัน ดังนั้นข้อสองก็ผิดนะ ต้องเขียนว่า F และ G มีสมบัติทางเคมีเหมือนกัน นะครับ เหมือนกัน โอเค แสดงว่าข้อหนึ่งข้อสองผิดไปแล้วนะ ต่อไปครับมาดูข้อสามธาตุ A C D และ G มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับสาม คำว่าเวเลนซ์อิเล็กตรอนหมายถึงอิเล็กตรอนที่อยู่วงนอกสุดถูกไหม โดยเวเลนซ์อิเล็กตรอนนี้เราสามารถดูได้นะครับ จากการที่มันอยู่หมู่ไหน อย่างเช่นถ้าอยู่หมู่หนึ่งจะมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับหนึ่ง อยู่หมู่สองมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับสอง อยู่หมู่สามมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับสาม อยู่หมู่สี่มีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับสี่อะไรประมาณนี้ครับ ดังนั้นก็ไปดูครับ A ของเราอยู่หมู่ไหน A อยู่หมู่หนึ่งแสดงว่ามีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับหนึ่ง C ของเราอยู่หมู่สองมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับสอง D dog ของเราอยู่หมู่สามมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับสาม G อยู่หมู่เจ็ดมีเวเลนซ์อิเล็กตรอนเท่ากับเจ็ดดังนั้นข้อสามก็ยังผิดนะครับ ต่อไปครับข้อสี่ความเป็นอะโลหะของธาตุ G มากกว่า F ความเป็นอะโลหะของธาตุ G มากกว่า F ก็สังเกตนิดนึงนะครับ F กับ G ตรงนี้เนี่ยอยู่หมู่เดียวกัน แต่เมื่อพูดถึงความเป็นอะโลหะนะครับ ตัวที่อยู่ด้านบนนะครับ ตัวที่อยู่ด้านบนเนี่ยจะมีความเป็นอะโลหะที่มากกว่านะครับ จากอะโลหะน้อยจากข้างล่างนะครับ ไปข้างบนก็คือมีความเป็นอะโลหะมาก ดังนั้นนะครับ F เนี่ยจะมีความเป็นอะโลหะที่มากกว่า G ดังนั้นข้อสี่ก็ผิดนะครับ โอ้โห จากที่ครูดูนะครับ ข้อสอบไม่ว่าเขาจะถามว่าข้อใดถูกต้อง ข้อใดไม่ถูกต้องเนี่ย ส่วนมากข้อที่ถูกอ่ะมักจะอยู่ข้อสี่ข้อห้าตลอดเลยอ่ะ เหมือนเขาต้องการให้เราเสียเวลากับการคิดนะครับ ดังนั้นถ้านักเรียนเจอจุดประมาณนี้คิดจากข้อล่างขึ้นบนนะ เผื่อไปเจอข้อถูกก่อนเลย โอเคครับ ข้อนี้แสดงว่าคำตอบที่ที่ถูกต้องนะครับ ก็คือข้อที่ห้านะครับ มาดูกันนะว่าถูกต้องยังไง เมื่อพูดถึงความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยาของธาตุกับน้ำนะครับ ถ้าเรียงจากมากไปน้อยคือ B A แล้วก็ C นักเรียนครับปกติโลหะหมู่หนึ่งหมู่สองเนี่ยมันสามารถทำปฏิกิริยากับน้ำได้อย่างรุนแรงมากๆเลยนะ โดยเฉพาะหมู่หนึ่งนะครับ โดยเฉพาะหมู่หนึ่งเนี่ยโอ้โหมันแบบรุนแรงมากๆเลย ในการทำปฏิกิริยากับน้ำนะครับ มันจะมีความว่องไวมากๆเลยนะ โอเค ตอนนี้ดูนะ ถ้าดูจากบนลงล่างปึ๊บบนลงล่างเนี่ย ข้างล่างนะครับจะมีความว่องไวมาก ด้านบนจะมีความว่องไวน้อยนะครับ นี่นะ ถ้าอยู่หมู่เดียวกันนะครับ อยู่หมู่เดียวกัน ข้างบนจะมีความว่องไวน้อย ข้างล่างจะมีความว่องไวมาก แต่ถ้าอยู่คนละหมู่กันนะครับ อยู่คนละหมู่ จากขวามาซ้ายนะ เดี๋ยวครูขออนุญาตลบตรงนี้ก่อนนะ จากขวามาซ้าย ปึ๊บแบบเนี้ย โอเคนะครับ ฝั่งทางด้านซ้ายจะมีความ ว่องไวมาก ฝั่งทางด้านขวาจะมีความ ว่องไวน้อย นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าหมู่หนึ่งอ่ะมันจะมีความว่องไวมากกว่าหมู่สอง แล้วก็ธาตุที่อยู่ด้านล่างของหมู่หนึ่งจะมีความว่องไวมากที่สุด แล้วก็ลองเรียงดูครับ B ว่องไวมากสุดก็ถูกนะอยู่ด้านล่าง รองลงมาก็คือ A ก็ถูกต้องครับ แล้วก็รองลงมาก็คือ C ดังนั้นข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องครับ คือตอบข้อที่ ห้า นั่นเอง หวังว่านักเรียนทุกคนจะทำได้นะครับ โอเค ฝากนักเรียนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ของครูด้วยนะครับ โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย